กุยแม่สาวหน้าสาวสี่ห้า แล้วไปไกลเลย
พูดใหม่สิ
แล้วเดี๋ยวไม่จับ
โอ้ย
แต่เป็นอะไร
เหยียบหลังพี่พลอยเหยียบหลังยาย บอกพูดยายสิลูกยาย ยายจ๋า <laughs> เอาบอกอื่นยายจ๋าสายตา ยายจ๋าสิลูก <laughs> ยายจ๋า เออโอ้พี่พลอย ยายจ๋า ยายจ๋าสิลูก เอานมหล่นแล้วเอาขึ้นหน่อย กินอะไรลูก
กิน บอก
อุ้ยหลุดมือ <laughs> เขาจะเป็นคนที่แบบเรียกอย่างนี้เลย แต่ว่าบอกก็
เก็บก่อนเก็บไปดี
ได้ค่ะคุณสุบัน
ก่อน
คุณ
เก็บให้นี่ก่อน
L D คุณอะไร สวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะ สวยมาแล้วมาเลยกับสายฝนทั้งวันเลยไม่หยุดเลย ออกไหนไปออกไปไม่ได้เลย ไม่เอานะคะใครพูดเมื่อกี้เนี่ย พูดใหม่สิลูก เอาไปไหนบุ๊ ไปไหนคะอย่างนี้ลูก ไม่เอานะคะไปได้มาจากไหนเนี่ย
ไม่ใช่
อยู่นี่เองค่ะ ไม่ได้นะคะ แม่นค่ะภาษาเด็ก จะไปข้างเทียเขาก็เบาถือข้างเทียเขาเบาผิดเขาก็คอยสอนเขาเอายุ่งสิล่ะ <laughs> ยายหนูเป็นไงบ้างคะยายหนู แผลหายแล้วค่ะ นอนเล่นนี่ นอนเล่นอยู่กับหลานนี่ ฝนลิ้นไปใส่บ่ได้ <laughs> โอ้โห โอ้โห แอปเปิลหล่นออกจากถ้วยแล้วเอาใส่หน่อยแล้ว ใครทำเนี่ยแล้ว <laughs> ฝนตกลิ้นเด็กหน่อย <laughs> เปลี่ยนเป็นเพศผู้ละหาแล้ว <laughs> ฝนตกดีได้เสืออะ
น้ำ
กินกับน้องเพชรไหมคะชวนกัน กินไหมคะ กินแอปเปิ้ลค่ะ บอกก่อนกินแอปเปิ้ลค่ะ ยายหนูหายแล้วพรุ่งนี้จะไปตามหมอนัดนะคะหมอนัดพรุ่งนี้ จะไปโรงพยาบาลเหมือนเดิมแต่ว่าแผลหายแล้ว คุณหมอเพิ่นเอายาความดันให้กินแล้วที่นี่มัน แล้วอันนั่นไหม เราเป็นบุบบุบบับในสมองเรานอนบ่หลับเราตื่นท่วงอยู่เมื่อคืนเราเป็นเวิ้งเวิ้งว่างว่างเราเป็น แต่ไม่หลับทั้งคืนทั้งวันไม่หลับ สอดเศร้ากลางคืนก็สอดเศร้ากลางเว้นก็เมื่อเว้นก็บ่นอน